الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله اللهم رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي أنزل على عباده الكتاب على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Kaum muslimin sekalian, marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. พี่น้องร่วมศรัทธาที่มาร่วมละหมาดยุมัตในวันนี้ทุกท่าน วันนี้นับว่าเป็นโอกาสดีอีกวันหนึ่งในรอบสัปดาห์ที่เราจะได้มาร่วมละหมาดญะมาอะห์พร้อมกัน เพื่อแสดงออกถึงความรัก ความเมตตาต่อกัน และแสดงออกถึงการตอบรับในคำสั่งในอิบาดะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่มาร่วมละหมาดทุกท่านครับ พวกเราทุกคนต่างก็รู้ในหน้าที่ ต่างก็รู้ในภารกิจที่เราต้องทำ พี่น้องที่มีเกียรติยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เดือนนี้เป็นเดือนที่มีความสำคัญที่รณรงค์ในเรื่องของการทำดีต่อบิดามารดา เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ แต่ในหลักคิดและปรัชญาของอิสลามแล้ว การทำดีต่อบิดามารดานั้น มีอยู่ทุกวันและเสมอไปตลอด วันนี้ผมขอนำเสนอในภารกิจของการทำความดีต่อบิดามารดา ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในกุรอาน ซูเราะตุลอิสราว่า วะกฎอร็อบบุกะอัลลาตะอบุดูอิลลาอียะฮ์วะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะอิมมายับลุกันนะอินดะกัลกิบรอะฮะดุฮุมาเอากิลาฮุมาฟะลาตะกุลละฮุมาอุฟฟิวะลาตันฮรฮุมาวะกุลละฮุมากอลันกะรีมา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กำหนด ให้มนุษย์หรือบ่าวของพระองค์นั้น ภักดี ปฏิบัติอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กราบไหว้ต่อพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้น แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มนุษย์นั้น ปฏิบัติดี ทำความดีต่อบิดามารดา การปฏิบัติดีหรือทำดีต่อบิดามารดานั้น เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง พวกเราทุกคน ต่างก็มีคุณพ่อคุณแม่ พวกเราทุกคนต่างก็มีบิดามารดาเพราะนั้นการทำความดีต่อบิดามารดานั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงยกย่องและเทิดเกียรติให้เป็นเรื่องที่สำคัญ การทำความดีต่อบิดามารดานั้น โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดว่าการทำดีต่อบิดามารดา ตั้งในเรื่องของการพูด การแสดงออก ในทุกกรณีที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนั้น ก็ให้ทำด้วยความ มีมารยาท ด้วยการมีอัคลาก เรื่องนี้ จึงเป็นเรื่องที่ พวกเราทุกคนจะต้องมาตระหนัก เมื่อบิดามารดา เข้าสู่ในวัยชราแล้ว พวกเราก็ คนที่เป็นลูกผู้ที่เป็นลูก ก็จะต้อง ดูแลเป็นพิเศษ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำชับ ว่าวัคฟิดละฮุมายานาฮัซซุลลิมินัรเราะห์มะห์ จงเลี้ยงดูอย่างเอื้ออาทร เอาจริงเอาจัง และ เมื่อท่าน ได้กลับคืนสู่ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว อัลลอฮฺก็กำชับ ให้บ่าวของพระองค์นั้น วะกุรร็อบบิรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานีศอกีรอ จงขอดุอา จงขอพร ให้กับบิดามารดา ให้อัลลอฮ์ทรงรัก ทรงเมตตาต่อบิดามารดา เสมือนกับบิดามารดาได้รักเราพ่อแม่ของเราได้รักเราในตอนที่เราเยาว์วัย พี่น้องที่มีเกียรติยิ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ คุตบะห์ ที่นี่เป็นภาษาที่พี่น้องได้คุ้นเคยกันนานๆครั้งนะครับเพราะฉะนั้น เราในฐานะที่เป็นลูก อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนให้ได้กลับมาทบทวน ให้ได้กลับมาใคร่ครวญ เนื่องมาจากว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนั้น ความสัมพันธ์ในครอบครัว ในระหว่าง ลูกกับบิดามารดา มีความก้าวร้าว มีความเหินห่างมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะก่อให้เกิดความรัก ความเข้าใจในระหว่างคุณพ่อคุณแม่ กับคุณลูกนั้น จะต้องอาศัย หลักการและปรัชญาของอิสลามที่สูงส่งเท่านั้น ดังที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อัดดีนุนนะซีฮะห์ กุนนาลิมัยยารอซูลุลลอฮ์ กอละลิลลาห์ วะลิกิตาบิ วะลิรอซูลิ วะลิอาอิมมะติลมุสลิมีน วะอามมะติฮิม Artinya ซึ่งมีความหมายว่าการตักเตือน เป็นส่วนหนึ่งของศาสนา ศาสนานั้นคือการตักเตือน ซอฮาบะห์ ก็ได้ถามว่าแม้นการตักเตือนก็ยังเป็น ศาสนาด้วยหรือ ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าใช่ ในเมื่อการตักเตือนนั้น ทำเพื่ออัลลอฮ์ เพื่อคัมภีร์ของพระองค์ เพื่อศาสนทูตของพระองค์ การตักเตือนนั้น ทำเพื่อยึดหลัก ผู้นำและเพื่อประชาชาติทั้งมวล พี่น้องที่มีเกียรติยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยเวลาที่จำกัด อยากจะเชิญชวนพี่น้อง ได้หันมาทบทวน ใคร่ครวญ การตักเตือนกันในครอบครัว เราจะ ปล่อยให้เลยผ่าน ปล่อยให้ สิ่งที่เข้ามาแทรกซ้อน แทรกแซง ในปฏิกิริยาของลูกในแต่ละวันจะทำให้เกินความเหินห่างมากยิ่งขึ้นนั้น ในที่สุด เขาก็จะต้อง ออกหรือหลุดไปจากแนวทางของอัลอิสลาม เราในฐานะที่ เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนพี่น้อง ที่ร่วมละหมาดยุมอะห์ในวันนี้ ได้กลับไปทบทวนใคร่ครวญแล้วก็นำหลักคิดและปรัชญาที่สำคัญของอิสลาม พระท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัคริมูเอาลาดะกุม วะอะฮซินูอะดะบะฮุมฟะอินนะเอาลาดะกุมฮะดียะตุนอิลัยกุม Artinya ซึ่งมีความหมายว่า ท่านทั้งหลาย จงสอนมารยาท ให้กับลูก ท่านทั้งหลายจงให้เกียรติกับลูกด้วยการสอนอัคลากด้วยการสอนมารยาท เพราะแท้จริงลูกนั้น คือรางวัล ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับบิดามารดา เพราะฉะนั้นลูกจะเป็นคนดี ลูกจะเป็นคนที่มี มารยาท ลูกจะเป็นคนที่ เนรคุณหรือไม่ ก็อยู่ที่พื้นฐานของการสอน ในครอบครัวเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นอัคลากหรือมารยาท เราจะต้องมาฟื้นฟู นำมาสู่ครอบครัว นำมาสู่ตัวของเรา นำมาสู่ลูก แล้วจะทำให้ลูกนั้นเป็นคนที่รู้จักกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา รู้จักขอดุอา ให้กับบิดามารดา ลูก จะขอดุอาให้กับบิดามารดาได้อย่างไร จะขอดุอาให้กับพ่อแม่ได้อย่างไร ในเมื่อลูกยังไม่มีพื้นฐานและไม่เข้าใจในเรื่องนี้ ไม่ว่าลูกของผมหรือลูกของพี่น้องเราต่างก็จะต้องมีส่วนรับผิดชอบร่วมกัน พี่น้องที่เกียรติยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น การสอนมารยาท การสอนให้ลูกเข้าใจ จึงเป็นเรื่องที่จะต้องตระหนัก เพราะฉะนั้นลูกจะเข้าใจได้ ก็ต่อเมื่อต้องมีการศึกษา ต้องมีการแสวงหาความรู้ กล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตอลบุลอิลมิ ฟารีดะตุนอะลากุลลิมุสลิม Artinya การแสวงหาความรู้ การเรียนรู้เป็นฟัรดู สำหรับมุสลิมทุกคนทั้งชายและหญิง แต่เรายังลืมให้น้ำหนักของการศึกษา ว่าเป็นฟัรดูที่เป็นวาญิบที่เป็นฟัรดูอินนั้น นั่นก็คือการศึกษาพื้นฐาน ของศาสนา เป็นสำคัญ ที่เป็นฟัรดู สำหรับการศึกษา ที่เป็นวิชาเลือก ไม่ว่าจะเป็นวิชาภาคธุรกิจ วิชาสามัญ วิชา การช่างหรือวิชาอื่นๆนั้นเป็นวิชาเลือก แต่วิชาที่จะต้องเป็นฟัรดูอิน เป็นวิชาที่วาญิบสำหรับทุกๆคนนั้น พ่อแม่ ลูกจะต้องตระหนักร่วมกัน อย่างน้อยห้าวิชาพื้นฐานที่เราจะแสวงหาความรู้เป็นวิชาอะไรบ้างมีวิชาอะไรบ้างพี่น้องไปศึกษาได้กับท่านอิหม่ามที่พี่น้องสังกัดอยู่หรือบาบออุสตะที่พี่น้องสังกัดอยู่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก อยากจะเรียนกับพี่น้องว่าไม่ว่าในบ้านเรา หรือ ต่างประเทศเราจะเห็นถึง ความหย่อนยานหรือความก้าวร้าว ของเยาวชน คนหนุ่มคนสาวยุคใหม่ มีความเหินห่างระหว่างบิดามารดา เป็นอย่างยิ่ง เพราะเราเข้าใจ ว่าการส่งลูกให้ได้รับการศึกษา การวางพื้นฐานทางการศึกษา ที่ให้น้ำหนักไป ในเรื่องของการศึกษาเพียงด้านเดียว นั่นก็คือภาคสามัญ หรือวิชาเพื่อการอยู่รอดในโลกดุนยาเท่านั้น แต่เราไม่ได้ให้น้ำหนักหรือปล่อยปละละเลย ในเรื่องของภารกิจที่เป็นวาญิบ คำว่าวาญิบหรือฟัดดูอินก็แปลว่าทุกคนจะต้องเรียน ทุกคนจะต้องตระหนัก ทุกคนจะต้องรับผิดชอบ ทั้งบิดามารดา ทั้งลูกและลูกทุกคนด้วยต้องเรียน เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ฝากให้พวกเรา ผ่านคุตบะห์ตรงนี้ว่า เราจะต้องหาโอกาส ในการที่จะสร้างความสำเร็จทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ด้วยผ่านระบบการศึกษา การศึกษาการทำความเข้าใจเท่านั้น ที่จะนำให้ลูกหลานนั้นอยู่ในความยำเกรงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ค็อยรุดดุนยาวัลอาคิเราะห์มะอัลอิลมี ความสำเร็จในโลกดุนยา และความสำเร็จในโลกอาคิเราะห์นั้น จะต้อง อาศัยองค์ความรู้เป็นสำคัญ การปฏิบัติศาสนกิจ หลักศรัทธา หลักคุณธรรมจริยธรรม จะหย่อนยาน หรือจะหลงทางก็เป็นจำนวนมากตอนนี้ อันเนื่องมาจาก อากีดะห์ ที่หย่อนยานที่ไม่ได้ผ่านระบบการศึกษา ที่สอดคล้องกับหลักคิดและปรัชญาของอิสลาม ตามหลักอัลกุรอานและหะดีษ ตามผู้รู้ เพราะฉะนั้น วันนี้ผมขอเชิญชวน พี่น้องพวกเราทุกคนทั้งผมและพี่น้องยิ่งเยาวชนลูกหลาน ก็จะต้องตระหนัก ถามตัวเอง ว่าเราเข้าใจหลักศรัทธา หลักอากีดะห์ ถูกต้องไหม เราถามตัวเองว่า เราปฏิบัติศาสนกิจ พื้นฐานในเรื่องของการอาบน้ำละหมาดในเรื่องของการละหมาด ถูกต้องไหม เรารู้เราถามตัวเองว่าเรา มีอัคลักษณ์ที่ถูกต้องไหม ความสัมพันธ์ในครอบครัวเรา อยู่ในเกณฑ์ใดบ้าง ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้ ยังบกพร่อง เราก็มาร่วมกันคิด ร่วมกันพูดคุย ในระหว่างพ่อแม่ลูกหลาน ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องว่าเราไม่ต้องอายเลยในการที่จะบอกว่าเรามาคุยกันนะ เรามาพูดกันลูกนะเรามาบอกกันนะเพราะนบีบอกว่าศาสนานั้นคือการตักเตือนเพราะฉะนั้นการตักเตือนใดๆที่ใช้หลัก ทำเพื่ออัลลอฮ์ โดยใช้หลักคัมภีร์ หลักของอัลกุรอานมาพูดโดยใช้แนวทางที่ท่านนบีได้สอนไว้ และเพื่อให้เรานั้นเกิดความงดงามในประชาชาติของอิสลามแล้ว เราต้องทำ เพราะทั้งผมทั้งพี่น้องพวกเราทุกคน จะต้องมี คำตอบ จะต้องถูกคำถาม จะต้องถูกสอบสวน เพราะนั้นทุกคนจะต้องอยู่ที่นี่เพื่อเป็นทางผ่าน เพื่อไปสู่ความมั่นคงในอาคิเราะห์ ความมั่นคงในอาคิเราะห์ จะถูกต้องจะใช้ได้ ก็จะต้องมาจากอากีดะห์ หลัก ศรัทธาที่ถูกต้อง จึงขอฝากไว้กับพี่น้อง ด้วยความเคารพยิ่งวันนี้ว่าเรามาร่วมคิดพิจารณาอย่าได้ปล่อยปละละเลยอย่ารอให้ถึงวันที่สายแล้วเราไม่สามารถที่จะ ฟื้น ให้โอกาสตรงนั้นได้ทันบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานินอะซีม วะนะฟานีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมวะตะกับบะลัลลอฮุมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮูอินนะฮูฮุวัสซามีอุลอาลีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุมินีนวัลมุมินาตฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين في فلسطين خاصة وكل مكان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله اذكروا الله يشكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله.